ครับสวัสดีครับวันนี้พรรคพวกนะครับผมในสนามพระซึ่งรู้จักกันก็บอกต่อๆกันก็ส่งพระมาให้ก็เป็นพระของหลวงปู่สีวัดเขาถ้าบุญนาควันนี้ก็มารีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผม เป็นผงอายุยืนนะครับผมผงอายุยืนหลวงปู่สีวัดเขาถ้าบุญนาคนะครับผม เขาส่งมาขายให้ผม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ15องค์นะ15องค์นะครับ ก็รีวิวกันเลย โอเคน่าจะแพ็คพอดีครับผมแพ็คแล้ว ในกล่องเป็นผงอายุยืนนะครับผม หลวงปู่สีโอเค วัดเขาถ้าบุญนาค มาดูกันครับทีละองค์ครับ <coughs> หาน่าจะใส่ที่ ส่งมา ก็รีวิวไปด้วยกันเลย รีวิวไปเลย อันนี้เช่าจากพรรคพวกส่งกันมา นะครับผมครับผม พระถือว่าโอเคครับสวยเดิมครับ โอเคใช้ได้อยู่ น้ำมัน โอเคครับได้แกะพระมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม15องค์ด้วยกันครับผมที่เช่ามากับ พวกฝูงที่อยู่ในสนามนะครับ พอเขารู้ว่าผม รับเช่าหลวงปู่สีนี่ผมก็เช่ามา15องค์ด้วยกัน ก็เมื่อกี้ก็แกะแล้วก็ เดี๋ยวนำมารีวิวบอกเลยฮะประสบการณ์จริงเลยครับผม พระดูทั้งหมดแล้วโดยรวมทั้งหมดแท้ดูง่ายทั้งหมดครับพิมพ์มีความคมชัด และยิ่งมีคราบเขาเรียกว่าอันเนี้ยทำไมมีคราบเหมือนคล้ายๆว่าคราบดินติดอย่างเงี้ย ฮะ เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าคราบปวกครับผมก็คือคราบปวกอ่ะ คือพระสมัยก่อนยังไม่มีราคาแล้วเขาเก็บไว้ในลังกระดาษนะครับผม แล้วก็เกิด เห็นเขาว่ากันนะที่ก็เลยเกิดคราบปวกนี้ขึ้นมาเอาพูดง่ายๆว่า พระโดนน้ำอะไรเงี้ยแล้วอยู่ในลังกล่องกระดาษ <coughs> ก็เลยเกิดคราบปวกครับผม เลยทำให้ดูง่ายเลยพระนี่ดูง่ายเลยพอมีคราบปวกนะเดี๋ยวองค์ไหนเดี๋ยวผมคัดให้องค์ดู องค์เนี้ยคราบปวกนะครับ เนี่ยจะให้พระดูง่ายธรรมชาติของคราบปลวกนะฮะคราบปลวกคราบดิน ครับคมชัด ความคมชัดเดี๋ยวดูเหรียญชัดๆให้ดูพิมพ์ นี่องค์นี้สวยครับผม นี่หน้าหลวงปู่เด้งเลยครับผม หน้าหลวงปู่เด้งเลย นะครับผม กล้องคมชัดอย่างนี้ดูตรงไหปลาร้า ของเก๊ก็พยายามทำเลียนแบบมาหลายๆงานนะ หลายๆงานนะ อันเนี้ยขอบอกเลยว่า ต้องใช้ความแม่นยำ แม่นยำนี่คือก็คือเคยเห็นพระบ่อยๆนะครับผม ถามมัน ไม่ใช่การแบบว่าเก่งอะไรอย่างนั้นหรอกคือความแม่นยำเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่า ความแม่นยำนี่คืออะไร ก็คือเราเห็นพระบ่อยๆเห็นพระอะไรสภาพ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเก่งมันผมคิดว่าคนเราเก่งไม่เก่งความเก่งของคนอยู่ที่ประสบการณ์ครับผมอยู่ที่ความสนใจอยู่ที่ความเอาใจใส่มากกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูขอบนะ ข้างนี่จะเรียบร้อยเนื้อเนี่ยข้างเป็นคราบปลวกเนี่ยดูง่ายเลยครับผมเนี่ยพระปลวกกินแล้วมันจะ ทำให้ดูง่าย นะครับนะ เนี่ยดูขอบข้างคม นะ คมชัดลึกด้านหลัง ผมจะดูด้านหลังอันไหน องค์ไหนสวยๆดูด้านหลังฮะ นี่ครับผม เนี่ย เห็นบ่อยๆนะฮะเช่าบ่อยๆนะครับคมชัดเนี่ยดูข้างเป็นการธรรมชาติของ เนี่ยเนื้อผง ส่วนเกินของการทำเหรียญนี้ออกมาครับ เป็นยังไงเนี่ยข้างนี้เรียบร้อยเนี่ย ขอบข้างขอบที่อยู่เนี่ยคมชัดเลยครับผม ขอบที่อยู่ตรง เขาเรียกว่า ไม่ใช่ขอบข้างนะ ผมจะให้การทำผ้า เนี่ย ขอบเนี่ย ขอบตรงนี้นะครับผม เนี่ย คม เส้นบังคับ คมชัดจริงๆนะ เนี่ยครับผม คมชัดมาก นะครับดูเนื้อหา พระผงอายุยืนหลวงปู่ศรีนี่มีเนื้อหลายโซน มีเนื้อหลายโซนนะ จะมีเนื้อผงน้ำมันเนื้อผงเปลือก ปูนเปลือกหอยเนื้อคานหมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็มาบอกรีวิวการ ซื้อพระมา จากทางการส่งไปรษณีย์แล้วก็มารีวิวบอกด้วยเลยไปในตัวเลย เพื่อ จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ ไม่มากก็น้อยนะเพราะผมไม่ได้เตรียมคอนเทนต์อะไรไว้ ก็กะว่าได้พระมาแล้วก็ทำคลิปรีวิวเลย แต่ก็บอกตามประสบการณ์ คือว่าเราเห็นพระอันนี้บ่อย มีเก๊ก็มีหลายงานค่อนข้างจะหลายงานและเลียนแบบได้ค่อนข้างที่จะแบบ ใกล้เคียง แต่เราเคยเห็นพระบ่อย เราเห็นพระบ่อยเราก็เลยรู้ว่าถ้ามาเทียบกันความแตกต่างมันจะเกิด โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ